สวัสดีค่ะ
สวัสดี
และนี่คือช่อง
น้อง
ลิซเยอะ YouTube วันนี้ที่ช่องลิซเยอะ
ชูชู
YouTube ของเรานะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำการทดลอง เป็นการทดลองที่แบบเราไม่เคยทำเลยนะ เพราะว่าเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าระบายสี
หรอ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองโดยการนำสีค่ะ นี่เห็นเท
เรีย่นอันนี้ที่เอ็น
ใช่ อันนี้เรามีสีหลายอันเลยใช่ไหมคะลูก
ได้
อันนี้เอาสีให้เพื่อนๆดู จะบอกว่าวันนี้นะคะ การทดลองของเราก็คือเป็นการใช้สีเจลลี่ นี่เราไปซื้ออันนี้มา
ว้าย
มันคืออันนี้ค่ะทุกคน มันเป็น Magical Water นะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเจลลี่น้ำวิธีการทำก็คือเราจะต้อง
หนู น้ำอยู่นี่เอง
ไหนอ๋อ เราจะต้องเตรียมน้ำใช่ไหมคะ นี่เราเตรียมน้ำมาไว้แล้วค่ะ
ผมอยู่นี่เอง
ใช่ เตรียมน้ำ
เพื่อนผมมาให้
เตรียมน้ำแล้วก็เตรียมอะไรอีกคะน้องอลิส เราจะต้องมีผงใส่ใช่ไหมเนี่ยผงอยู่ไหนคะลูก ผงอยู่ไหน
ผมอยู่นี่เองจ้า
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเอาผงใส่นะคะ ตามแบบนี้เลย นี่ เอาผงใส่ไปในน้ำขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองคืออะไรคะ คนน้ำใช่ไหม
ใช่
คนน้ำให้เข้ากัน และขั้นตอนที่3ก็คือเอาบล็อกไหนบล็อกอยู่ไหนคะ ไหนขอดูบล็อกหน่อยค่ะ ในบล็อกของเรามีอะไรบ้าง มีบล็อกรูปอะไรบ้างคะ
บุ๊ก
มีรูปอะไรบ้างเอ่ย
ตี บุ๊กหัวใจ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ กระต่ายรูปหัวใจ
ได้
อันนี้อะไรเนี่ย นกเพนกวินใช่ไหม
ได้
แล้วก็ฝั่งนี้เขามีสองฝั่งนะ
จ้า
อันนี้อะไรเอ่ย ไดโนเสาร์หรือเปล่า
เจ้า
แล้วเนี่ย
เจ้ามาด้วย
อันนี้รูปหนอนค่ะ รูปหนอนใช่
เจ้าโตจ้า
แล้วฝั่งด้านนี้ล่ะ
ฝั่งจ้า
แมงมุม
แมงปุ่มโม
อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
แหละ
อันนี้อะไรเอ่ยอลิส อันนี้รูปอะไรคะ
จูจูจูบี้
สตรอเบอรี่ โอเค แล้วนี่ล่ะ อันนี้คือ
อันนี้ดูบิเกีย
ผีเสื้อ แล้วอันนี้ล่ะคะ แมงอะไรเนี่ย
เป็นกระปุน
แมงกะพรุนที่ไหน แมงปอ แมงปอ
เป็น
ใช่ แมงปอค่ะ
ดีจะ
แล้วเราก็มีสีที่เตรียมเอาไว้แล้วนะทุกคน ก็คือในเซตเขาจะมีสีมาให้ อันนี้สีอะไรเนี่ย
อันนี้สีน้ำตาลอ่ะ
ใช่เหรอ น้ำเงิน
น้ำเย็น
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้สีเหลือง
โอเค แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้สีม่วง
ดูเหมือนสีม่วงหรือเปล่า แม่ว่าสีดำ
สีดำ
อันนี้ล่ะ
อันนี้สีฟ้า
โอเค แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้สีเขียว
โอเค แล้วนี่ล่ะ
อันนี้สีชมพู
โอเค สีชมพูค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการทดลอง
สี
ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ป่ะ เดี๋ยวอันนี้อลิสจะไปเริ่มทำการทดลองกันนะคะ
จ้า
อันดับแรกก็คือเราเตรียมน้ำกันเอาไว้แล้วค่ะ ตอนนี้
จ้า
น้ำนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผงอยู่ไหน เอาผงมา
ไม่ได
แทนแทนผงค่ะ
้
โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอาผงใส่เนาะ เราใส่ซองนึงได้มั้ง
ไม่ได้
แม่ว่าเดี๋ยวเราใส่ผงลงไปเนาะลูกเนาะ
หรอ
โอเค เดี๋ยวเราตัดซองนะ
หรอแต่ของตรงไว้จะดีหรอ
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอลิสเอาผงใส่ในนี้ค่ะมา
จ้าจ้า
ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทระวัง เทต่ำๆ ลงมาอีก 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 โอเค ค่อยๆเทค่ะ ลงมาอีกค่ะลูก เทลงมาอีก โอเค เทไปเลย เทต่ำๆหน่อย เทให้หมดเลย เทให้หมดเลย โอเค เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหนขอแม่ดูสิ โอเค เราใส่เทลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เอาอันนี้
อันนี้นี่ ตอนนี้เราเทผงลงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนในน้ำ ให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันละลายอะทุกคนใช่ค่ะ
หรอ
อลิสนี่ไง คนตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้ด้วยลูกให้มันละลาย ผงละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เราจะไปทำการทำขั้นตอนต่อไป นี่ ขั้นตอนนี้ไปแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ไปแล้วใส่ผงแล้วเตรียมน้ำแล้วคนเรียบร้อยเข้ากัน และต่อไปก็คือ อันไหนคะ อันที่3เนอะ อันที่3ก็คือเตรียมบล็อกค่ะปะเตรียมบล็อกค่ะลูก
อันนี้
เตรียมบล็อกนะจ๊ะ มา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ
เอาอันนี้ไปดานอ่ะ
ใส่สี เราจะทำรูปอะไรคะลูก เอารูปไหน
ดูดีอ่ะ
รูปไหน ไม่หนูจะใส่บล็อกไหน ใส่สีบล็อกไหน เอารูปไหน
อันนี้อ่ะ
เอากระต่ายก่อนใช่ไหม
จ้า
กระต่ายสีอะไร
จะต่อติชมพู
เอาสีชมพูอยู่นี่ สีชมพู เดี๋ยวเราจะตัดฝานะ
แต่เด็ก
ปึ๊บ
พ่อ
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูก
แม่ อันนี้ไป
มา เอาสีชมพูกับสีอะไร นี่ มาแล้ว อย่าเพิ่งเทนะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน โอเคไหม
โอเค แม่
อย่าเพิ่งเทค่ะ
ตัดจับ
อย่าเพิ่งเทค่ะ แป๊บนึงค่ะ ใจเย็นๆ เอาสีชมพูกับสีอะไรลูก
เราจีดีอ่ะ
สีชมพูกับ ตามันสีดำไหม หรือเอาสีอะไร ค่อยๆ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 บีบ นี่ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันอลิสอย่าเพิ่งบีบนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แม่จะเอาแมงปอนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งครั้งนะคะ โอเคนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ อลิสใจเย็นๆอย่าเพิ่งค่ะ เดี๋ยวให้แม่ทำให้ก่อน แม่จะใช้สีดำแล้วกัน
เหรอ
นี่วิธีการทำนะคะ อลิสดูแม่ก่อนนะ เดี๋ยวหกนะลูก ดูแม่เอามาวางก่อน เอามาวางก่อน
แม่
อลิสดูแม่ก่อน นี่ อลิสดูแม่ก่อน นี่ ทำงี้นะ
โอเค
กดลงไปอย่างนี้
แม่ มันจะตัวเหรอ
เราค่อยๆบีบค่ะ
หนู
ค่อยๆบีบอย่างนี้
แม่ดิตัดกรรมด้วยอ่ะ
โอเค อ่ะ อลิสอยากทำด้วยใช่ไหม ได้
นี่อยากกำแบบนี้
มา อลิสอยากทำแบบนี้อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวอลิสทำ อลิสลองใส่แมงปอก่อนไหม
ไม่อยาก
อ่ะ ลองก่อน ลองก่อน เดี๋ยวแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนไง แล้วเดี๋ยวอลิสค่อยทำตามแม่ โอเคปะ
ใช่
อันนี้เราใส่เข้าไปในบล็อกนี้แล้วนะทุกคน
แม่ ทำแบบนี้สิตรงนี้
นี่เดี๋ยวเราทำลำตัวมันเป็นสีดำก่อนไง
เดี๋ยว
ลำตัวเป็นสีดำ ค่อยๆบีบไง ค่อยๆบีบ ปึ๊บ โอเค เต็มแล้ว เสร็จแล้วเราจะใช้สีอะไรดีคะ สีฟ้าไหมอ่ะ สีฟ้า อลิสลองบีบใส่สีฟ้าตรงที่ปีก บีบหน้า ชืบ มาแล้ว ได้ไหม ไหนลองบีบสิ อ่ะ ค่อยๆบีบนะ ค่อยๆบีบ กดตรงนี้ลูก กดตรงนี้ ค่อยๆบีบ ทีละนิด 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 ชึบ ค่อยๆขยับ เบาๆ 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 พอ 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 อ่ะ ต่อไปใส่ปีกฝั่งนี้ด้วย ค่อยๆ ค่อยๆ พอ ไปอีกฝั่ง ไปฝั่งนี้ ค่อยๆ โอเค พอ ไป หันไปทางนี้ ปีกข้างนี้ค่ะ ค่อยๆบีบ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆ พอ รอ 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 รอลูก พอ โอเค มาทางนี้ ทางนี้ พอ เบาๆ ฝั่งนี้ล่ะ เหลือฝั่งนี้ ค่อยๆระบาย ฟึบ ฟึบ ตรงไหนว่าง ค่อยๆบีบนะคะ
มันปีฟองอ่ะ
มันมีฟองเหรอ
แม่จะไม่ต้องจับเลยจำ
นี่เดี๋ยวก่อนแม่ ทุบฟองโอเคได้แล้ว ได้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจะเอาตรงนี้หน่อยใช่ไหม
จิ้มจิ้ม เจอตรงนี้
อย่าโดนสีดำมันนะอย่าโดนสีดำ หยดพอหยดหยดพอ ชุบโอเคเรียบร้อย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง เอาไปใส่ในน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่ในน้ำค่ะโอเคไหม
เอ๊ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวอลิสเอาไปลองใส่ในน้ำค่ะ ถือนะถือดีๆถือสองมือสองมือเดี๋ยวเราไปใส่ในน้ำค่ะ อ่ะปล่อยลงไปในน้ำเลย รอให้มันลอยก่อนนะลูก เป็นไง ไหนอลิสลองจับมันซิว่ามันลอยไหม วิเริ่มหลุดออกมาแล้ว เริ่มหลุดออกมาแล้วค่ะ ได้ไหมลูกนี่ลองจับดิลองอย่างนี้สิ ได้ไหมอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยว ออกมาแล้วแมงปอออกมาแล้ว เขย่าเขย่าอ่ะลูกลองเขย่าสิออกมายัง ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ อ่ะ
มันมาตามอ่ะมันโยกพ่อยามเหรอ
อุ้ย อลิสดูนี่ดิแมงปอ
ตาบัดดี
อุ้ย อุ้ยแมงปอมันออกมาแล้วอ่ะอลิสลองจับไหมลองจับไหมลองจับดิมันเป็นยังไงมันนิ่มไหม
ตา ดี ดิม
เฮ้ย
ดิมดิมดิม
แมงปอมันนิ่มอ่ะเพื่อนๆเป็นไงคะเฮ้ยไหนไหนไหนอลิสลองจับขึ้นมาดิลองจับขึ้นมา
ไปเดไปตรงนี้ตรงนี้
ลองจับมันขึ้นมาไหนแม่ดูดิ เฮ้ย ออกมาดิ เป็นไงเอ้า มันเป็นลักษณะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะ เฮ้ยอลิสดิ นิ่มๆ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยลงไปในน้ำเหมือนเดิมค่ะปล่อยลงไปในน้ำค่อยๆจับค่ะ โอเคปล่อยลงไปในน้ำเหมือนเดิมให้น้องมันลอยอยู่ในน้ำนะ เป็นแมงปอ
แม่ปล่อยฝันเดี๋ยวบ้านจานเอง
โอเคค่ะมาเดี๋ยว
เคยจำเองนะ
เราทำตัวต่อไปกันนะค่อยๆทำนะคะ ค่อยทำ บีบทีละนิดลูกบีบทีละนิด พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมันเกินแล้วพอแล้ว ไม่งั้นมันจะล้นลูกเกลี่ยดิเกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ยเกลี่ย นี่ไม่ต้องบีบแล้วค่ะเกลี่ยมันอลิสต้องจับมันอย่างนี้ด้วย
แม
อ่ะได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
่
อุ้ยได้แล้วอ่ะ แต่จริงๆอ่ะแม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะเราต้องทาข้างในช่องก่อน
โห
จริงๆเราต้องทาข้างในช่องก่อนลูก แต่ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่า เป็นตัวอย่างเฉยๆนี่ไหนแม่ดูสิโอเคอันนี้ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ได้
ถ้าได้เรียบร้อยแล้วไปปล่อยมันลงน้ำเลยค่ะ ลองดูสิค่อยๆนะ ค่อยๆเอาวางไว้ในน้ำไปจับมันลงไปในน้ำเลยค่ะลูก ค่อยๆจับไปในน้ำฟึบ จุ่มจุ่มลงไป จุ่มลงไป จับถาดลงไป โอเค ลองเขย่านิดๆเขย่านิดๆอุ้ยเขย่าแรงไปเปล่า อ๋อ หรือว่าเราใส่ผงน้อยเกินไปหรือเปล่าลูก
ใช่
แม่ว่าเราอาจจะใส่ผงน้อยเกินไป มันเลยทำให้เป็นแค่นี้
หนู
ใช่ เดี๋ยวเราลองใหม่ไหม เราลองใส่ผงลงไปใหม่ไหม
ได้
เพราะว่าแม่ว่าเราอาจจะใส่ผงน้อยเกินไปนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้การเกาะตัวน้อยเกินไปนะ และสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องลิซเยอะ YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
บาย